สวัสดีครับ ก็มาดูรายการมวยครับ วันนี้ครับศึกมวยไทยพันธมิตรครับถ่ายทอดสดทางช่อง True4U ครับวันจันทร์ที่ 1 เมษายนนะครับ เวลา 18 นาฬิกาครับเริ่มต้นครับ คู่แรกเป็นกุมารเพชรสอนฤมลนะครับพบกับเจ้ารถเบนซ์ PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับในราคาเปิดมาอยู่ที่เจ้ากุมารเพชรนะครับ เป็นต่อในราคา 5-3 นะครับ คู่ที่2นะครับเป็นเพชรเมืองกันช.5 พยัคฆ์พบกับเจ้าเคนแจ็คสันมวยไทยยิมนะครับในราคาก็อยู่ที่เจ้าเพชรเมืองกันครับเป็นต่อในราคา 5-4 นะครับคู่ที่3นะเป็นสิงห์ดำช.5 พยัคฆ์พบกับเจ้าพญาไฟสิทธิ์สุวิทย์เล็กนะครับหรือราคาครับอยู่ที่เจ้าพญาไฟครับเป็นต่อในราคา 5-4 นะครับคู่ที่4เป็นเพชรนาย่าหนองบางทรายพบกับเพชรเจ้าพญาศึกนันเหน่งนะครับเป็นราคาอยู่เพชรนาย่าครับเป็นต่อในราคา 10-9 นะครับคู่มวยวันนี้ก็ดูคู่ขี้สูสีแค่น่าเล่นกันฮะตั้งแต่คู่ที่2ถึงคู่ที่4ครับเข้าออกตัวไหนก็สามารถที่ซื้อขายบางทุนได้ครับคู่แรกนี่ก็ดูราคามันก็ดูจะแพงครับเหี่ยเล่นเจ้ากุมารเพชรกันนะครับก็ว่าดูดีกว่าแต่ก็สามารถน่าจะซื้อขายบางทุนได้เรามาดูนะครับกรณีท่านที่ชอบเล่นมวยนับนอกนะครับ ดูว่ามีโอกาสนับโอกาสนอกหรือเปล่านะครับคู่แรกนะครับ กุมารเพชรกับรถเบนซ์เนี่ยครับ ถ้าใครเล่นครบยกเนี่ยครับ ถ้าใครเล่นครบยกนี่ แทงนะครับแทง71 บาทนี่เข้าใจ100 บาทนะครับแทง70 บาทจ่าย100 บาทถ้าบอกว่าครบยกแต่ถ้าเล่นว่าไม่ครบยกนี่นะมีน็อกนะครับเขาเล่นนับน็อกกันนะครับไม่ครบยกเนี่ยแทง100 บาทเขาจ่ายแค่56 บาทนะครับอันนี้คู่นี้ก็แสดงว่ามีโอกาสนับน็อกสูงคู่แรกครับเรทราคาที่ไหลเล่นเจ้ากุมารเพชรมากกว่านะครับฉะนั้นคู่นี้ก็มีโอกาสที่จะนับน็อกสูงสำหรับคู่ที่2นะครับเป็นเพชรเมืองกันกับเจ้าเคนนี่ครบยกนะครับแทง101จ่าย62 บาทครับแสดงโอกาสน็อกน้อยนะครับถ้าไม่ครบยกนี่ครับแทง77 บาทครับจ่าย101นะครับ สิงห์ดำกับเจ้าพญาไฟนะครับ ครบยกนะครับแทง101จ่าย43 บาทครับถ้าไม่ครบยกครับแทง58 บาทจ่าย101นะครับ เพชรนาย่ากับเพชรเจ้าพญานะครับ ครบยกนะครับโอ้โหนี่มันไม่มีโอกาสนกเลยนะครับเนี่ยก็101นะครับ จ่ายแค่38 บาทเองนะครับลงทุน101ได้แค่38 บาทนะครับ ถ้าเล่นว่าครบยกนะครับ ถ้าเล่นนับนอกนะครับคู่นี้นี่ ฮินาย่ากับเพชรเจ้าพระยานะครับ แทง53 บาทเขาจ่าย101ทันทีเลยนะครับเขาจ่ายให้เยอะกว่านะครับ แล้วก็มีช่วงที่2ครับตั้งแต่เวลา2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ2 ทุ่มครึ่งนะครับ2 ทุ่มครึ่ง อันนี้ถ่ายทอดสดนะครับทางช่อง 5 นะครับ ศึกมวยพันธมิตรเหมือนกันนะครับ เป็นเจ้าเพชรนฤมลสนฤมลพบกับยอดขุนทัพครับเกียรติต้นแก้วครับในราคาครับไหลเล่นที่เจ้าเพชรนฤมลนะครับเป็นต่อในราคา5-3ครับ คู่ที่2เป็นประเสริฐชัย ปอปะกิจยิมนะครับพบกับทัพหน้ายุทธการมวยไทยครับในราคาก็อยู่ที่ ใครต่อรองนะครับเขาแห่เล่นทับหน้ากันนิดนึงนะครับเล่นทับหน้านิดหนึ่งนะครับมีราคานำมานิดหนึ่งครับคู่ที่3เป็นพันเอกพีเคสัญชัยมวยไทยยิมครับพบกับแสนรักสอสุจิมายิมนะครับ คู่นี้ก็ต่อ19ครับอยู่ที่พันเอกนะครับ ส่วนคู่ที่4ในรายการนะครับจะเป็นเพชรอนันต์ พอพาน47พบกับเบิร์ดเดย์สอนฤมลนะครับคู่นี้ก็เขาเล่นที่เพชรอนันต์นะครับเป็นต่อ5-4นะครับ ก็มวยก็ดูน่าเล่นทุกคู่นะสมาชิกนะดูน่าเล่นทุกคู่ครับมีต่อแพงก็มีแค่เจ้าเพชรนฤมลคู่เดียวนะครับ ก็มาดูราคานับนอกครับดูที่น่าเขาเล่นกันยังไงนะครับ คู่นี้ครับ เพชรนฤมลกับยอดขุนทัพเนี่ยเขา ก็ดูไม่นับไม่นับนะไม่นกนะสมาชิกครับ ก็ถ้าเล่นครบยกนะก็ แทง95 บาทจ่าย101นะครับ ส่วนเล่นไม่ครบยกคือเล่นมีนับมีนอกครับก็แทง ก็101จ่ายแค่80 บาทนะครับ ส่วนคู่ที่2ก็เจ้าเพชร เฉิดไซทับกับทับหน้านี้ก็ อันนี้เหมือนกันครับแทงลงทุน101ได้แค่26 บาทนะครับกรณีครบยก กรณี ไม่ครบยกนะครับ แทง101ครับ แทง4 บาทได้101นะครับแทง4 บาทได้101ครับ สำหรับไม่ครบยก พันเอกกับแสนลักนะครับ ลงทุน101ได้34 บาทถ้าเล่นว่าครบยกนะครับ ส่วนเล่นไม่ครบยกครับ ลงทุน49 บาทได้101นะครับ ก็มวยดูราคาแล้วก็น่าจะครบยกน่าจะไม่มีนับนอกครับสำหรับรายการไอ้ช่วงที่2ครับเพชรอนันต์กับเจ้าเบิร์ดเดย์เนี่ยครับครบยกก็ลงทุน101ได้44 บาทนะครับส่วนไม่ครบยกครับ ก็ แทง50แทง59 บาทครับได้101เลยนะครับลงทุนน้อยได้เยอะนะครับถ้าหากมันน็อกนะครับแต่ดูว่าอากาศมันจะไม่น็อกกันนะสมาชิกนะ ก็มีราคาก็ซื้อขายขยับขยายบางทุนเอาก็แล้วกันครับสำหรับรายการมวยนะครับ ช่วงนี้ รายการมวยนี่มันก็มีอะไรแปลกๆนะครับ ไม่สามารถที่จะ เล่นได้อย่างสนิทใจครับสมาชิกต้องซื้อขายบางทุนเอาครับแต่ถ้าเกิดว่าใครดูมวยเป็นนะครับ ดูเซียนขาใหญ่อะไรเขาเล่นกันนี่ก็สามารถขยับขยายได้ครับแต่ราคามวยนะครับวิทยาศาสตร์การกีฬาไม่ต่างกันสักเท่าไหร่มาช่วงหลังนี้นะครับอย่าไปเล่นเลยราคาแพงๆนะครับลองเอาไว้ก็จะมีโอกาสได้ซื้อขายบางทุนอีกสำหรับใครที่อยู่ในเวทีนะ ถ้าไม่ได้อยู่ในเวทีเนี่ยจะไปแทงที่อื่นแล้วก็อย่าเลยดีกว่าครับดูให้เป็นกีฬาเอานะครับผม ก็ มาอัปเดตราคามวยให้ฟังกันนะสมาชิกนะ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับมี2ช่วงเวลาด้วยกันนะครับตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับผมสวัสดีครับ